อืมงั้นทำร้านแรกร้านเดียวตอนแรกก็ไม่คุ้มสิครับ
ก็ ไม่คุ้มครับขาดทุนไปประมาณสักหกเดือนเต็มๆกับการ
อืม อืม
ทดลองนะฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาทยอยคืนทุนให้พอจ่ายภายในร้านเนี่ยนะครับรวมเป็นปีหนึ่ง
ร้านแบบที่พูดถึงเมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นการขายเขาเรียกว่าบทเรียนอันมีค่ามากนะครับคำพูดที่บอกว่าเอาทุกอย่างใส่เข้าไปในร้านจนเบลอไปหมดเนี่ยเถ้าแก่หลายคนพลาดเรื่องนี้นะครับ
ครับ อื ม ครับ
คืออยากให้มัน perfect
อ่าใช่
อยากให้มันสมบูรณ์แบบก็เอาทุกอย่างยัดเข้าไปเลยนะครับแต่ลูกค้า รับรู้ไม่ได้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าความไม่เคลียร์ความไม่ชัดเจนในการสื่อสารทางการตลาดขาดไปนี่คือข้อพลาดอันแรกนะครับที่เป็น
จริง
บทเรียนราคาแพง
อ่าแพงครับหลายตังค์
แล้วแก้ยังไง
แต่หลังจากนั้นเราก็แก้ครับด้วยการไปรื้อร้านใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยการทำไอ้ความเบลอให้มันหายไปเอาบริการเด่นๆที่ทำเงินหลักๆเนี่ยขึ้นมาบนป้ายก่อนแล้วบริการที่เหลือเนี่ยเราค่อยมาสื่อสารภายในร้านใช้โบรชัวร์เข้าไปประกอบด้วยอาจจะทำให้การสื่อสารดีขึ้น
อืม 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 อืม
นะครับแต่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะอาจารย์นะก็เราก็มาแก้อีกเพราะบางทีลูกค้าเข้ามาในร้านเนื่องจากบริการเรามีเก้าตัวบางทีผมท่องผมยังจำไม่ได้เลยมีอะไรบ้างในร้าน
นะ <laughs> มีเก้าตัวเลยนะ
มีไปรษณีย์จุดรับชำระค่าใช้จ่ายมีขนส่งใช่ไหมประกันภัยจองตั๋วถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสาร
อ่า นี่เชื่อเลยเพราะว่าต้องมองมองดูเหมือนกัน
โอ้โห เนี่ยสินเชื่อบัตรเครดิตก็ขอที่นี่นะเติมเงินออนไลน์มาซื้อหมึกปรินเตอร์นี่มานี่หมดบางทีเรายังท่องเองไม่ได้ต้องใช้โพยมานั่งคุยกันเลย
อ่าแปลว่า
ลูกค้านี่ยากในการจำ
ก็เลยเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวม
เขาเรียกร้านสารพัดบริการครบวงจรนะหรือ
อ่า
one stop service shop
อ่าผมจะให้ให้คำจับคำคำจำกัดความก็ยังยังยังไงนั่นเลยนะครับแปลว่าสารพัดบริการ
นะเราคิดอย่างนี้ ครับครับ อ่าร้านสารพัดบริการ
คือจะเอาอะไรก็บอกเถอะ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตประจำวันที่มันต้องใช้อ่ะมาที่นี่ละได้ครบเราให้มันไปอยู่ในชุมชนซะ
อ่า อ่าอ่า อ่าได้เลย อ่า
ว่ามันจะแก้ปัญหาเรื่องการขาดทุนขึ้นมาได้เนี่ยต้องสื่อสารกับลูกค้ามากนะครับในการทำให้เข้าใจว่าร้านของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ใช้เวลานานไหมหลังจากหกเดือนที่ขาดทุนมา
ก็พอเราแก้ปัญหาเรื่องหลายๆอย่างได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับอีกหกเดือนต่อมาก็คืนทุนหมดหลังจากที่ลงทุนไปรอบแรกสรุปว่าหนึ่งปีเกลี้ยง
อืม หนึ่งหนึ่งปีก็คือสามารถที่จะคืนทุนจากเงินลงทุนได้
จากเงินลงทุนได้
อืมอืมอืม
ครับ
เอาละทีนี้เรากลับมาเราอยากจะให้ ให้คุณจิรพัฒน์สื่อสารนิดนึงว่าตกลงแนวคิดของร้านวินเซนต์ณวันนี้เนี่ยคืออะไรละ
อืมจริงๆแล้ววันนี้เนี่ย position เรายังเป็น one stop service shop อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเราพยายามโฟกัส ธุรกิจบริการที่มีคนใช้บริการเยอะๆเนี่ยให้มากขึ้น
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเราพยายามไปเลือกเฟ้นเขาเรียกว่าลงไป ลงไปใน insight เลยไปในผู้บริโภคหรือว่าผู้บริโภคในพื้นที่เนี่ยอยากได้อะไรอีกที่จะทำให้ร้านเราสามารถตอบโจทย์ได้
ครับ
ดังนั้นเราทำตามโจทย์ลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราก็มีการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆที่จะตอบโจทย์นะครับคนในชุมชนคนในหมู่บ้านคนในกลุ่มนะครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยได้รับความสะดวกยิ่งขึ้น
อืมอืม
นะครับ
นี่คือที่มาในลักษณะหนึ่งนะครับจะเห็นว่าการเป็นเถ้าแก่ที่มองตลาดเป็นหลักแล้วก็พยายามที่จะมองเห็นถึงจุดนะครับเขาเรียกว่า ช่องว่างของการตลาด ไม่ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลอีพอตเตอร์หรือว่าฟิลิปคอตเลอร์ก็ตาม มักจะพูดถึงเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการศึกษาตลาดให้ถ่องแท้ การศึกษาตลาดให้ถ่องแท้หรือกระบวนการที่เราจะต้องหาให้ได้ว่าช่องว่างทางการตลาดหรือความต้องการของตลาดนั้นอยู่ตรงไหน เป็นจุดสำคัญก่อนที่จะสร้างธุรกิจให้เติบโตขึ้นมา ด้วยเหตุนี้เองทางวินเซนต์นะครับที่มองเห็น ภาพ ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งปัจจุบันก็ยังพัฒนาโดยที่เน้น ลูกค้าเป็นแกนกลาง หรือเราเรียกว่า customer center นะครับมองจุดลงไปว่าตลาดมีความต้องการอะไรบ้าง และพัฒนาต่อเนื่องโดยไม่รู้จบ ด้วยสาเหตุนี้อาจจะเป็นหนึ่งในกลวิธีที่ทำให้วินเซนต์เป็นบริษัทที่ได้รับรางวัล Franchise Award ด้าน Customer and Market Focus เราจะกลับมาคุยเรื่องนี้นะครับ อีกครั้งนะครับคุณชัยพัฒน์ว่า คำว่า รางวัลที่ท่านได้เนี่ย หมายถึงอะไรแล้ว ท่านคิดอย่างไรกับกระบวนการที่การทำงานจนกระทั่งได้ตัวรางวัลนี้ เรียนคุณจิรพัฒน์ต่อนะครับ
ครับผม
ครับรางวัลที่ได้ที่เป็นเรื่องของ Customer and Market Focus
ครับ
คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆนี่เขาเรียกเป็นรางวัลของคนทำงานหนักนะครับเพราะว่ากว่าจะพัฒนาขึ้นมาได้
อืม
และแถมกว่าจะได้รับการคัดเลือกเนี่ยก็ใช้เวลากันมานานพอสมควร
คือก่อนที่จะเป็น สิบสอง แคนดิเดตเข้ารับรางวัลเนี่ยต้องผ่านเรื่องของตรามาตรฐานก่อน
ใช่ครับแล้วก็กระบวนการตรวจสอบของทางทีมที่มาตรวจมาตรฐานนี่ก็เข้มข้นดุเดือดนะครับในการที่มาเก็บ
อืม ครับ
และยิ่งวินเซนต์เนี่ยยิ่งพอมาได้หนึ่งในแปดรางวัลเนี่ยเรายิ่งมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ก็บริษัทของเราก็มีเทียบขนาดการลงทุนแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ได้ใหญ่โตนะครับออกจะ
ครับ อืม
กลางค่อนไปทางเล็กด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าการพัฒนาระบบเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทางทีมของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้ความสนใจเรา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าการทำงานหนักนี่เริ่มได้ผลเพราะเรามีลูกเล่นหลายอย่างในการที่จะเข้าช่วยเหลือร้านสาขา
อืม อืม
ช่วยเหลือลูกค้าที่เปิดนะครับไปช่วยเหลือผู้บริโภคเนี่ยมันเป็นเป็นเรียกเป็น step เป็นล็อกเลยนะฮะในการที่จะลงไป
เพราะงั้นกลุ่มของลูกค้าวินเซนต์ไม่ได้หมายถึงแค่ลูกค้าที่มาใช้บริการอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงแฟรนไชส์ซีที่ลงทุนด้วยอืม
ใช่ครับ แฟรนไชส์ซีด้วยเพราะว่ามันมีสาขาที่เยอะ
อืม
ความที่สาขาเยอะแล้วบริษัทขนาดอย่างวินเซนต์จะเข้าไปดูแลได้เนี่ยตัววิธีการเนี่ยสำคัญมากนะครับในการที่จะลงไปในรายละเอียดที่จะเขาเรียกอะไรล่ะครับส่องลงไปตั้งแต่แฟรนไชส์ซีลงไปยันผู้บริโภคเลยโอ้โหนี่เป็นงานหนักที่เราทำการบ้านมาแล้วเราเข้าใจว่าตรงนี้นี่แหละอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เราได้รับมาตรฐานในรางวัลนี้ครับ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม ตรงตรงที่บอกว่ามีลูกเล่นเยอะเนี่ยนะครับอาจจะต้องยกตัวอย่างกันแล้วล่ะว่าให้เถ้าแก่ทั้งหลายที่นั่งฟังนะครับว่า
ครับ อ่ามีหลายตัวเลย ครับ ครับ
อะไรเป็นเป็นตัวอย่างบ้างที่ทางวินเซนต์ได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือว่าเห็นได้ชัด
ยกตัวอย่างกรณีแรกเลยนะครับบริการพวกขนส่งหรือพวกไปรษณีย์หรือโลจิสติกที่เราทำเนี่ยเวลาเปิดไปร้านเอกชนเนี่ยบางทีนะว่าความยอมรับของผู้ที่ใช้บริการบางทีเขายังงงๆอยู่
อืมอืม อืมอืม
ว่าเอ๊ะทำไปแล้วเนี่ยมันจะถึงเร็วไหมมันจะดองของไหมมันจะมีปัญหาไหม
เออของไปส่งที่ร้านแล้วไปไปหรือเปล่า
อ่ามันจะเกิดปัญหากระบวนการคำถามกับผู้บริโภคเยอะนะครับดังนั้นบริษัทเราก็ต้องออกทางในการที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ให้ผู้บริโภคเพราะร้านสาขาเองก็บอกมาว่าแหมมีคำถามแบบนี้เยอะจังเลย
อืม อืม อ่า
บริษัทเราก็ไป วางระบบ ซึ่งได้รับคำแนะนำจากทางทีมที่ปรึกษากรมพัฒน์นี่แหละครับ
อืม
มาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดี ปรากฏว่าเราก็ไปดีไซน์ระบบตัวหนึ่งเขาเรียกว่าระบบ
อืม
จี พี เอส เอ็ม เอส เป็นระบบติดตามสถานะพัสดุครับ
อืม
ลูกค้าของมาส่งหน้าร้านเนี่ยบริษัทสำนักงานใหญ่มอนิเตอร์ได้ละมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปถึงลูกค้าคนมาใช้บริการเลยว่าของคุณอยู่ภายใต้การติดตาม เมื่อของเข้าสู่ระบบมันจะมี
อืม
ไอ ที คอยติดตามของจนกระทั่งของถูกส่งถึงปลายทางพอถึงปลายทางเสร็จนะครับเราจะมี message แจ้งอีกทีหนึ่งว่าของถึงละไอกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันไปตอกย้ำความรู้สึกของผู้บริโภคที่มาใช้ที่สาขาว่าของที่มาส่งเนี่ยหนึ่งไม่หายไม่ช้ามีคนคอยมอนิเตอร์แล้วถึงแล้วยังบอกอีก นี่เป็นการส่งทอดกระบวนการความเชื่อถือและไว้วางใจ
โอเค อันนี้เป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะครับ ที่มองเห็นคนที่เป็น end user แล้วก็ตัวที่เป็นแฟรนไชส์ซีทั้งคู่เป็นลูกค้าของ ฟินเซนต์ ทั้งคู่ เราการแก้ปัญหาปลายทางที่ทำให้ผู้บริโภคได้รับการตอบสนองที่ถูกต้องถูกจุด แล้วแฟรนไชส์ซีสามารถตอบคำถามให้กับผู้บริโภคได้ ก็เป็นการให้บริการทั้งสองด้าน คงยังต้องมีอีกหลายด้านนะครับ เราจะกลับมาคุยในช่วงหน้าอีกสักครั้งนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดของการดูแลเรื่อง Customer และก็ Market Focus ครับ เดี๋ยวพบกันครับ